โยคะหน้าเด็ก วันนี้โค้ชแก้วจะมาสอนสามท่าที่สิซอยให้คุณหน้าเด็กลงแล้วก็หน้าดูอ่อนหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยการโยคะค่ะ ท่าแรกก็คือเงยหน้าขึ้น แล้วก็เฮ็ดหน้ายิ้ม แล้วก็สลับกับจูบนะคะเฮ็ดซ้ำห้าถึงสิบเที่ยได้ตามที่เฮาต้องการเลยเฮ็ดช้าๆจักหน่อย วิธีการก็อย่างนี้ค่ะ ท่านี้นะคะมันจะทำให้กรอบหน้าของเราเล็กลงค่ะ หน้าเรียวขึ้น ท่าที่สองเป็นท่าที่เฮ็ดที่สิเฮ็ดให้หน้าเรียวแล้วก็กระชับขึ้น นั่นก็คือการอ้าปาก เงยหน้าขึ้น แล้วก็อ้าปากให้เหนียงมันย่อยลงมาเนาะจ้ะ วิธีการทำอย่างนี้เลย
แล้วก็สลับซ้ายขวานะคะ
ทำเรื่อยๆ ห้าถึงสิบ ครั้งจนกว่าคุณจะพอใจค่ะ และท่าสุดท้ายซอยให้ผิวหน้าเต่งตึงกระชับ และก็ลดเลือนริ้วรอยค่ะ นั่นก็คือการเป่าลมให้เต็มปาก แล้วก็ย้ายไปซ้ายไปขวาท่านี้ ทุกคนอาจหลายคนอาจจะรู้จัก ให้เฮ็ดสลับกันไปสลับกันมาประมาณ สิบห้า ครั้งค่ะ นั่นก็คือทำแบบนี้นั่นเอง ทำได้ตลอดทั้งวันเลย อยากทำตอนไหนมีเวลาว่างตอนไหนก็ทำได้เลย จะทำให้หน้าเล็กหน้าเลี้ยวกระชับขึ้น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ทำให้สุขภาพผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ